นะคะพาไปที่บางปูช่วงนี้กำลังฉีดวัคซีนกันแบบปูพรมปรากฏว่ามีคนที่มาพร้อมพรมพรมแดงเลยค่ะเป็น VIP พาขึ้นไปฉีดต่อหน้าคนหลายร้อยคนที่กำลังรอคิวแล้วก็ยังไม่ได้ฉีดสักทีไปดูคลิปกันนะคะที่คนในเหตุการณ์เขาถ่ายกันไว้ได้
คนที่รอคืออะไรครับคนที่รอคืออะไร
นี่ค่ะคือคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะคะท่านผู้ชมลองนึกถึงใจคนที่นั่งรอกันอยู่เห็นบอกว่าบางคนเนี่ยมากันตั้งแต่แปดโมงเช้าบ่ายสามยังไม่ได้ฉีดเลยแล้วก็นั่งรอกันอยู่อย่างเงี้ย บางคนบอกรอนะคิวไม่ขยับเลยคุณไก่เกือบเกือบสามชั่วโมงยังนั่งอยู่ที่เดิมแล้วในระหว่างที่นั่งรอกันอยู่นั้น
ครับ
ก็มีคนเดินขึ้นบันไดไปฉีดเพราะข้างบนเขาฉีดกัน
อืม
เจ้าหน้าที่ข้างในออกมารับด้วยค่ะ บอกว่าชุดแรกนี่ก็ยังพอทำเนายังเห็นเหมือนกับแต่งตัวชุดข้าราชการคือมีรายงานว่าเหมือนกับเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเขาบอกเขายังพอทำใจได้บ้างนะแต่ชุดหลังๆเนี่ยมีขึ้นไปอย่างเงี้ยหลายคลิปหลายชุดนะคะชุดหลังๆเหมือนกับเป็นครอบครัวมีลูกเด็กเล็กแดงด้วยอ่ะ
อืม
มีเด็กมาด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มไม่เข้าใจแล้วค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทีมข่าวเรานะคะได้คุยกับเจ้าของคลิปด้วยเขาก็บอกว่ามากไปกว่านั้นก็คือว่าพอเขาขึ้นไปถึงจุดที่ฉีดอะค่ะมันจะมีตรงที่เอาบัตรประชาชนเราไปตรวจสอบเนาะก็เอาบัตรประชาชนเราเสียบเข้าไปในเครื่องเพื่อตรวจสอบข้อมูลจริงๆมันควรจะต้องเป็นลักษณะว่าสมมติถึงคิวคุณไก่คุณไก่ก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเอาบัตรประชาชนเสียบถูกไหมคะ
ครับ ใช่ฮะ
แต่กลายเป็นว่าเขาเห็นเจ้าหน้าที่เอาบัตรประชาชนใครก็ไม่รู้ค่ะเป็นปึ้งเลยเสียบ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 
VIP มาแซงคิว
เนี่ยเอาลองฟังเสียงเจ้าของคลิปดูนะคะ
ที่จัดแถวไม่มีประชาชนแย่งกันเองผมก็ยืนรอตั้งแต่แปดโมง จนถึงประมาณเก้าโมงก็มี
ค่ะ
VIP มาล็อตแรกกรมขนส่งก็ขึ้นไปเลยก็คืออันนี้เข้าใจเพราะว่าเป็นคนของฝ่ายรัฐบาลราชการเข้าใจก็ไม่เท่าไหร่สักพักมีชุดธรรมดามาเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกสามคน
ค่ะ อ่า
ขึ้นด้านหลังไม่ใช่บันไดนี้ก็คือขึ้นไปเลยคนก็ตะโกนว่าอ้าวขึ้นได้สองฝั่งหรออะไรเงี้ยคนที่ลงมารับเนี่ยจะเป็นคนเดิมๆก็คือคนของสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็มีคนเริ่มโวยวายสักพัก
ค่ะ
ฝ่ายคนจัดการคิวด้านบนก็ลงมาข้างล่างทำไมแถวถึงเป็นแบบนี้เขาบอกผมไม่รู้ตอนนี้ต้องจัดแถวก่อนแล้วผมถามว่าแล้ว VIP ที่ขึ้นไปล่ะเขาบอกผมไม่รู้
เหตุการณ์นี้นะคะมันเกิดขึ้นที่อาคารสำนักงานเทศบาลตำบลบางปูอำเภอเมืองสมุทรปราการทีมข่าวเราก็ถามไปยังนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางปูก่อนเลยคุณธีรพลชุนเจริญบอกว่า ทางเทศบาลไม่รู้ไม่เห็นเพราะว่าให้ยืมที่ตั้งเท่านั้น แค่นั้นซึ่งก็สอดคล้องกับที่ทีมข่าวเราได้รับรายงานจากจุดเกิดเหตุนะคะเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่เทศบาลก็บอกก็ไม่ก็ไม่เข้าใจไม่ได้รู้เห็นน่ะคนที่จัดการคือเจ้าหน้าที่ฝั่งสาธารณสุข ทีนี้อันนี้ท่านผู้ชมฟังตรงนี้นะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางปูใหม่คุณชรินทร์จันทพันธ์ค่ะ บอกว่า ต้องกราบขอโทษชาวบ้านด้วยเพราะว่า ก็ยอมรับนะคะบางหน่วยงานจำเป็นจะต้องเข้าฉีดก่อนจริงๆ
อืม
เพราะท่านให้เหตุผลว่าไม่สามารถปิดให้บริการได้ คือต้องรีบมามาฉีดฉีดเสร็จปั๊บกลับไปเปลี่ยนผ่านให้อีกชุดหนึ่งมามาฉีด ไม่สามารถที่จะมารอคิวเหมือนปกติได้เพราะไม่อย่างนั้นจะกระทบกับประชาชนประชาชนจะเดือดร้อนไม่ได้รับบริการค่ะ
ขอขอโทษนะ มันมีบางหน่วยงาน ซึ่งเขาไม่สามารถปิดหน่วยงาน ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ให้บริการประชาชน จะต้องเปิดและเขาก็จะต้องมาแบ่งกันมาเช้าครึ่งหนึ่ง บ่ายครึ่งหนึ่ง อันนี้ต้องเข้าใจนะ
ของหนูก็อยู่ในภาคเช้าครึ่งหนึ่งอยู่รัฐวิสาหกิจเหมือนกัน
อ๋อนะครับ อัน อันนี้อันนี้เห็นใจผมผมด้วยนะผมก็เป็นคนกลางถ้าเกิดว่าเราเขาปิดบริการเนี่ยประชาชนเขาก็เดือดร้อนระดับหนึ่งนะครับอันนี้เราก็ต้องเห็นใจเขานะครับไม่มีนะครับ
งานพี่ งานพี่ต้องจัดเจ้าหน้าที่ไม่ให้ใครแซงคิวนะถ้าอย่างนั้น
อันนี้ ครับครับ
อืม
นี่ค่ะท่านผู้ชมฟังคำอธิบายแล้วท่านผู้ชมมองยังไงคะชวนแสดงความคิดเห็นกันใน Facebook เราก็ได้นะคะ Ch3ThailandNews ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่
อืม
เออมันฟังแล้วเหมาะสมถูกต้องแล้วหรือฟังไม่สมเหตุสมผลมองยังไงแต่อย่าลืมนะมันยังมีคนถ่ายคลิปที่เขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังด้วยนะคะว่า แล้วคนที่เป็นลูกเด็กเล็กแดงมีเด็กมีลักษณะเหมือนกับเป็นครอบครัวล่ะอันนั้นน่ะยังไม่มีคำอธิบายเลยนะ
เอาตรงๆครับคุณผู้ชมอธิบายแบบนี้ฟังไม่ขึ้นหรอกครับ
อืม
ทุกคนเขาก็ต้องลางานมาเหมือนกัน
ค่ะ
และในยุคสังคมเท่าเทียม คำว่า วี ไอ พี ต้องไม่มีแล้วฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะเขามาต่อแถวเรียงคิวกันตั้งแต่เช้าเพื่อจะได้เข้าไปฉีดวัคซีน ทนไม่ไหวถ้าเป็นเราเรานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเราเห็นกาคาตาแบบนี้เนี่ย เดินขึ้นไปก่อนแล้วได้ฉีดก่อนเรามาก่อนแท้ๆ
หน่วยงานราชการจำเป็นไหมที่จะต้องมาฉีดแบบลัดคิวขึ้นไปเพราะว่าถ้าปิดบริการเดี๋ยวประชาชนจะเดือดร้อน
ผมว่าเรื่องนี้ใกล้ตัวมากและเชื่อว่าเอาจริงๆมันน่าจะมีแบบนี้ในทุกๆจุดที่มีการฉีดวัคซีน
ดิฉันเองอยากทราบว่าหน่วยงานอะไร
อืม
เออสมมติหน่วยงานทะเบียนเอกสาร
<laughs> คุณตูน
<laughs> หรือยังไงอ่ะอยากทราบว่าหน่วยงานไหน
ครับ นี่แหละฮะคุณผู้ชมนำเสนอเป็นเรื่องแรกเราอยู่ในสังคมยุคนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ภาพมันฟ้องมันชัดขนาดนี้นะ
เออเผื่อว่ามีหน่วยงานเพิ่มเติมท่านก็แจ้งมาได้นะคะ
ครับ
ว่าเออ
อ่ะคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่เรานำเสนอเรื่องแซงคิวฉีดวัคซีนที่เทศบาลตำบลบางปู
ค่ะ
ตอนนี้เกือบสองร้อยคอมเมนต์แล้วนะฮะ
อืม
ที่แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ทีนี้มีเสียงของชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ไหนลองฟังกันหน่อยฮะ
คือคนที่เป็นเป็นพวกแขก VIP เนาะที่รู้จักกับพวกกระทรวงสาธารณสุขอะไรข้างบนอ่ะ ลงมารับขึ้นไปพาขึ้นไปพาขึ้นไปแซงคิวข้างบนเยอะมากขึ้นไปแล้วก็ฉีดเลยแล้วก็กลับ อย่างเงี้ยมันไม่ยุติธรรมออกไปช่วยจัดการคิวให้มันดีกว่านี้ ถ้าไม่มีศักยภาพเพียงพอคุณก็แจกบัตรคิวเขาไปเลย ไม่ใช่คุณให้เขามายืนรออยู่อย่างนี้ คุณกำหนดไปเลยถ้าพันคนนะคุณไม่สามารถฉีดได้ คุณก็กำหนดฉีดสักห้าร้อยคน คุณนัดเขาเก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงเนี่ยไปถึงเที่ยงสามชั่วโมงเนี่ยคุณมีปัญญาฉีดไหม
โอ้โหพี่ครับผมเข้าใจความรู้สึกพี่มากๆเลย เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่นะไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะ
คือต้องนึกว่าคนที่นั่งรออยู่ข้างล่างนะคะบางคนไปแปดโมงได้ฉีดบ่ายโมงคุณไก่ลองนึกว่าเรานั่งรออยู่ตรงนั้นบางคนบอกสามชั่วโมงคิวไม่ขยับนั่งตรงไหนนั่งตรงนั้นปรากฏมีคนเดินขึ้นไปข้างบนกลุ่มแล้วกลุ่มเล่า คือเขาถ่ายคลิปได้เพราะว่ามันไปหลายทีแล้วอะค่ะ
ครับ
มาหลายกลุ่มแล้วอะจนหลังๆท่านผู้ชมเขาปรบมือประชดแล้วอะนะคะแต่คนที่เดินขึ้นไปก็ ก็เดินอยู่ดี
อ่ะเอามาให้ดูย้ำกันสักนิดหนึ่งเพราะตอนนี้ก็